แม่นบ่ นี่อันนี้แหละอันเดียว มันเป็นอยู่บ่ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ในเมืองบุรีรัมย์นะครับ เมื่อวานเราก็ติดตั้งสามชุดนะครับ วันนี้ก็สามชุดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น แอร์ของมิตซูนะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ในเมืองบุรีรัมย์นะครับ ติดตั้งตัวที่หนึ่งนะครับ รีวิวช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชม คลิปต่อไปนะครับ แล้วก็คลิปหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ สวัสดีครับวันนี้เช้านี้เราอยู่ในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามีติดตั้งสามชุดเช่นเดิมนะครับ คิวแรกนะครับ เป็นมิตซู ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ลูกค้าซื้อแอร์พร้อมติดตั้งกับเรานะครับ แล้วก็ล้างด้วยนะครับ ตัวนี้รายการที่เราแถมให้เช่นเดิมนะครับ มีชุดขาแขวนนะครับ แล้วก็ชุดรางเราติดตั้งให้ใหม่นะครับ ชุดท่อขนาดสี่เมตรนะครับ เราแถมให้กับลูกค้านะครับ ในราคาติดตั้งเหมือนเดิมนะครับอ่ะช่วงแรกเอาไว้แค่นี้นะครับ รอติดตามรับชม หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ช่วงบ่ายนะครับอำเภอห้วยลาดแล้วก็เคหะสะพานยาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับคลิปนี้ไปแล้วแหละเจอกันคลิปหน้าเนาะ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ ทางเพจสมศักดิ์แอร์รับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์ ช่องทาง YouTube สมศักดิ์พาเลาะพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวนี้เป็นของ อ่ามิตซูอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะเราติดแทนตัวเก่านะครับ ตัวเก่ามีปัญหานะครับ ลูกค้าให้มา ติดให้นะครับ นี่ครับเราเดิน รางครอบแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คอยเย็นตัวด้านในนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวด้านนอกกันนะครับอ่ะตัวนี้คือภายนอกนะครับนี่ฮะอินเวอร์เตอร์คอยร้อนนะครับน่ารักมากเลยนะครับ นี่เราก็นะครับ แถมหมดทุกอย่างเลยนะครับรางครอบแอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาแขวนตัวใหม่นะครับ ยางกัดสะเทือนตัวใหม่ด้วยนะครับนี่ฮะ ขาแขวนเราก็แถมครบชุดเลยนะครับอ่าเป็นท่อน้ำนะครับ เราใช้เป็นท่อสีขาวนะครับ เดินให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็เก็บงานเก็บความเรียบร้อยให้กับลูกค้าอย่างดีนะครับ พันผ้านะครับอุดรูเนาะนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ฮะอ่ะยังไงก็ฝากนะครับเพจสมศักดิ์แอร์รับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ Facebook สมศักดิ์แอร์รับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์นะครับ ซื้อแอร์พร้อมติดตั้งก็ทักทายสอบถามกันเข้ามานะครับ จองคิวกันไว้เนาะ นะฮะวันสองวันนะฮะหรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากได้แอร์ยี่ห้อไหนนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เรามีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคานะครับ ให้เลือกนะครับอ่ะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ อ่าพี่เล็กนะครับ แถวในเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ให้ทีมงานเรามาติดตั้งแอร์ให้นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ แม่นบ่ นี่อันนี้อันเดียว มันขึ้นอยู่บ่